เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Lucky Block นะครับคุณผู้ชมนะวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาเล่นใน map แบบนี้แหละผมเป็นแบบที่แบบว่าเออเล่นไปก็ สนุกเพลินๆนะครับคุณผู้ชมนะปะเราไปเปิดกล่องกันดีกว่าว่าผมจะได้อาวุธอะไรหรือเปล่า โอ้ได้ดาบเฮ้ยดาบดาบอะไรวะ ฮึ ดาบ เท่นะเท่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  เนี่ยผมมีกล่องทุกอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่งได้วะ เฮ้ยมีกล่องหนึ่งกล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องกล่องกล่องใครไม่รู้เอาก่อนกลับบ้านก่อนครับคุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังกลับบ้านก่อนตอนนี้ อืมดีที่มีมีดที่พุ่งได้ ฟ้าบ อืมเรียบร้อยครับมา เปิดกล่องระดับเอ่อสีลุ้งกันเถอะคุณผู้ชม อืมเฮ้ยน้ำยานี้ดีครับคุณผู้ชมบอกเลย แล้วก็เออนี้ไม่เอาอะน้ำยานี้ดีสุดๆอะ เพราะว่าจะทำให้ตัวเล็กนะครับแล้ววิ่งเร็วด้วยนะเออวิ่งไปฟันคนอื่นเนี่ย วิ่งไปตุยตูดนะครับคุณผู้ชมโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครวะ ใครยิงวะ อันแน่ แล้วจะเออเออเออ เออเชื่อทีมไม่ไม่โดนเฉยนี่เนี่ยนี่เนี่ย เจ็บ ว้ายถอย ถอยถอยดีกลัว ตัวใครตัวเผือกก็มึง วาย เอ้าทำไมทำไมของผมมันคือมันมันทำไมถึงถอยกลับหลังอะคุณผู้ชม เองบ้าหรือเปล่า เดี๋ยวทำไมมันถึงถอยกลับหลังอะเออจะรอดแล้วอะ เสียดายน้ำยานั้นจังเลยอะ เอ้ยได้โกงจักแต่ว่าโอ้รู้สึกว่า เนี่ยเอ้ยก็ รู้สึกว่าจะดูดีอยู่นะนิดหน่อยอะนิดหน่อยอะ ปาไปแล้วโอ้โหขว้างแบบนี้เลย นี่ขว้างหนักหน้า โดนอยู่นะ อืมอย่าอย่าเข้ามาหากูอย่าเข้ามาหากูอย่าอย่าอย่าเข้ามาหากู กูไม่รู้จักมึง <laughs> กูไปก่อนละ เอาโดดตาม <laughs> มีการโดดตามนะคุณผู้ชมเออ ไม่พูดเรื่องปลาไปแล้ว อย่าเข้ามาว้าอย่าเข้ามาโว้ยโอ้อย่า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 เจ้าเจ้าเจ้าเป็นแดกหรอก <laughs> อ้าวเว้ย ยังยังยังไม่ตกยังไม่ตก ครับ อือหือโอ้ย skill นี่โหดว่ะคุณผู้ชม นี่ skill นี่โหดเราต้องปาใส่เขาเอาปาไปไหนวะ เสียเลย นี่ skill เวอร์โหดชี้หายเลย <laughs> ไม่อยากได้ดาบนั้นมากเลยคุณผู้ชมนะดาบที่ว่าใช้ skill time stop นะครับคุณผู้ชม เท่อะ มาผมมีอาวุธระยะไกลระยะใกล้แล้วนะครับ นี่ โอ้อาวุธการรักษาละเพื่อน อาวุธที่แหลกนะ อันนี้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 มาดิ คว้างใส่เลยแล้วก็ตรงนี้ครับคุณผู้ชมนะมันจะเป็นการนับเวลานะครับ ไอชี้หาย <laughs> มันเป็นการนับเวลานะครับคุณผู้ชมว่าถ้าสมมุติแบบนับตรงเวลาปุ๊บเราก็จะได้ของใน ในสิ่งนั้นอะเออแล้วแบบ ต้องเสี่ยงกับคนอื่นไปเอาอ่ะคุณผู้ชม มันก็ลำบากหน่อยนะ อืมรู้สึกว่าผมต้อง เอฟ เค นะครับคุณผู้ชมนะ เอฟ เค ยาวๆเลยเพราะว่าแบบนี้มันต้องการแบบ เอฟ เค นะครับ อยากจะเทพทูเหลือเกินเนี่ยเติมตรงเนี้ย เติมกล่องนี้อ่ะเออกล่องนี้ทีเดียวพันเจ็ดเนี่ยจบเลย เออเรียบร้อย ถ้าเองจะทำอย่างนี้นะ เองก็เกินไป อ้า <laughs> ทำไมมึงไม่ฟันกูเลยวะ ไอ้นั่นก็เท่เกิน ยิงจากบ้านมาตรงนี้เลย หนึ่งนาที อันนี้สี่สิบ ห้านาที สี่สิบห้าวิเออ รออีกสี่สิบห้าวิอ่ะคุณผู้ชมผมจะรอดถึงนู้นหรือเปล่า รอดูแล้วกันเด้อ ผมจะรอดหรือเปล่า ผมต้องรอดนะ อยากจะได้อันนี้จังเลยคุณผู้ชมน้ำยาล่องหนเนี่ย เออมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้ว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 มาทำไมอ่ะ อย่านะอย่านะ กูกูไม่รู้เรื่องอย่ามากูขอเหอะ กูขอเหอะอย่าฆ่ากูเลย วาย เออ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ถ้าเจอ skill นี้ก็เออไม่ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับคุณผู้ชม <laughs> พูดอย่างเดียวว่าเรียบร้อย ปืน ปืน โอ้โห ปืนโคตรจะแรงเลยนะครับอันนี้คืออะไร แน่นี่แน่นี่แน่สีซอ ฮึบเฮ้ยปืน ได้ละ เฮ้ยบินก่อนละกัน <laughs> ได้เอ่อตัวนี้มาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะเราก็บินหนีกันดีกว่า นี่แล้วก็ปืนนี้ปืนที่แบบว่าเกรียนนะครับคุณผู้ชม <laughs> เก็บไว้ดีกว่านะเออปืนนี้เกรียนเกินไปเก็บไว้ดีกว่า skill นั้นอลังการนะคุณผู้ชม นี่เนี่ยยิงเลยเดี๋ยวไปยิงเลยเอาบินลงมาบินลงมา บินลงมานะเดี๋ยวยิงนะ นี่เนี่ยขู่ <laughs> แต่ปืนผมนี่มันทำอะไรไม่ได้ครับคุณผู้ชมนะคือประมาณว่าถ้ายิงไปมันจะเป็นแบบ คนเต้นนะคุณผู้ชม หรือเปล่าหรือว่าเราผิดวะเนี่ยอาจจะใช่แหละ อาจจะใช่เลยนะปืนนี้แหละ ถ้ายิงโดนก็ประมาณว่ามันอาจจะเต้นหรือเปล่า จะโอ้ เฮ้ยดูดีอยู่นี่อันนี้อันนี้อันนี้คุณผู้ชม นี่ แล้วก็ปืนนี้เอ่อลูกซองนะครับ แป้ง ไม่มีเสียงแต่แป้งเพิ่มเสียงให้ดีกว่า แบมรู้สึกไม่มีใครมาเนี่ย แบม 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 แบมยิงเล่นๆเฉยๆนะแต่ว่าทำอะไรเขาไม่ได้หรอก เพื่อความสนุกนะฮะ นี่นี่ต้องปืนนี้แบม แบม อืมยิงไม่โดนนะ เฮ้ยอยู่เฉยๆอ่ะติดต้นไม้ <laughs> ติดต้นไม้ตายตาย อุ้ยหนีดีกว่า ผมหนีดีกว่า เฮ้ อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย ไม่ เกือบแล้วไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้นั่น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 นะ อันนี้พุ่งพุ่งชนแน่นอนเนี่ย อันนี้เฮ้ย <laughs> ไม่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 ได้แดกพี่หรอกเนาะ โอ้โหดูดูดูเขาพยายามครับคุณผู้ชม นี่เนี่ย เอาไม่เป็นไรด้วยว่ะ อันนี้ยังยังไม่จบ ยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบยังไม่จบ เจ็บ โอ้เจ็บ เอ็งจะเอาใช่ไหมเอ็งจะเอาใช่ไหมเอ็งจะเอาใช่ไหม นี่นี่ ว้าวไปดีกว่า <laughs> เข้าบ้านดีกว่าผู้ชม มามามา มาเอาของดีกว่า เปิดกล่องดีกว่า เอาคุณผู้ชม มาตานี้ตาท้ายละถ้าไม่ไหวกูไปละจริงๆต้องเจอปืนนี้ นี่เจอปืนนี้ของผม เนี่ยเป็นไง ปืนที่แบบว่าเท่มากอะ <laughs> ปิ้ว โอ้โหโอ้โหปืนยิงแบบปิ้วปิ้วปิ้วเลยอะ มาฆ่าฉันเลยฉันก็เออมาเฉยๆอะนะ แค่มาของนะ เท่วะ <laughs> ปืนที่เท่วะ เอา เอา เออ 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 จะรอดไหมวะเนี่ยกู อ่ะรอดอยู่นี่วะ อะไรยะ เฮ้ย อันนี้เท่ อ้าว เอาแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราขอยิงระยะ ระยะหมื่นเมตรก่อน ผมว่าน่าจะโดนใครสักคนแหละ อ่า พลังหมดครับ ชาร์จ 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 นี่เนี่ย แน่นอนมันต้องโดน มันต้องโดน นี่โดน โดน <laughs> โดน เจ็บ <laughs> ว้า มาหากูแล้ว อ่า ไม่ได้แดกพี่หรอก คือ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว กูอยู่ในบาเรียมึงยิงกูได้ไงเนี่ย อันนี้บ้านกูนะ <laughs> บางครั้งเองก็โกงกันไปนะ อันนี้บ้านกูนะ โอ้ จบแล้วคุณผู้ชม ของที่โกงที่สุดของผมก็นะ เมื่อกี้ก็เรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้ว อ๋อ ขว้างอะไรนะ เก็บ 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 นี่แน่ <laughs> ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันผม สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบแบบนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม บาย